เป็นผู้นำต้องเข้มแข็งนะครับในสิ่งที่ถูกที่ควรกล้าแสดงออก
หมายเลขรถรถที่หนึ่งขยับรถที่หนึ่ง
อ๋อเลขรถคันไหนบ้างครับ
นข5532จันทบุรี
อ๋อ
แต่บริไม้ชอชิง3883นครพนมแล้วก็ขอไข่รอลิง874
จันทบุรีจอดนานแล้วนะ ไหว ท่านสจนะครับถวายกฐินคณะเจ้าภาพครับนะครับเจ้าภาพไม่สะดวกในการ
ไปพระสมาทานศีล
เอาสมาทานศีลผู้ใหญ่ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่เอา บ้านเราในผู้ใดเป็นไวยาวัจกร ไวยาวัจกรครับ ผู้ที่
เรียก
นำ
ยายต้อย
พระ
ยายต้อยยายต้อยเรียกยายต้อยเข้ามา
ยายต้อย
ได้ไหม เอาผู้ชายบ่มีแล้ว เออเอาผู้ใหญ่เลยเออ
ได้ทำบุญเจ้าหน้าที่พระ
เออ
เอาพี่น้องไปลงมือนะครับไหว้พระสมาทานศีลอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังคันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจสมาทานศีล ขอโอกาสครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เอาสักสามเพื่อนะครับสาธุ เสียงฆ้องเสียงกลองเนี่ยสมัยแต่เก่าโบราณพ่อแม่เพิ่นว่า ตีฆ้องเฮ็ดหยังน้อคนทางใต้ว่าซั่นโอ้เพิ่นเฮ็ดบุญกฐินนะพระอินทร์เทวดาเพิ่นก็อนุโมทนานำกับนางฟ้าเทวดา นะครับ พ่อแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังผิดหรือถูกผมบ่รู้นะครับสาธุครับ ช่างภาพนะครับ ผู้ที่จะ
ครับโทษครับ
ครับขออนุญาตครับเนื่องจากว่านะครับไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับทาง
CFC ตะเลิศพาเลาะ
ขออนุญาตโบราณเวลา
YouTube ตะเลิศพาเลาะ เลาะเบิดเลาะชั่วโมงบ่ได้มันม่วนมันเฮฮาปาร์ตี้
ได้อยู่ในไลฟ์สด
ผมบ่อยากเป็นคนดัง
อยู่ในตะเลิศพาเลาะเด้อเบิ่งเด้อ YouTube
ผมก็ไม่ได้เตรียมไว้นะครับเพราะว่าส่วนมากก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใน
มาเยอะกันมากครับวันนี้สายบุญ ที่อำเภอนาแกวัดถ้ำโพธิ์ประสิทธิ์ธรรม
สวัสดีค่ะ มาทำ
นี้นะครับที่
บุญหยังบุญหยัง
ทำบุญกฐินค่ะ
ที่วัดอะไร
อนุโมทนานำ
วัด
โอ้ โอ้ยแต่นี่บอก
ครับ
แต่นี่วัดเพื่อนนี่วัดเหรอ
วัดต้องโพ
ว่า ฮะตอนนี้ยังรู้จักว่า
ไม่รู้ประกาศอยู่แต่มันลืม
เห็นไหม
พระกฐินนะครับ
คนถ่ายคลิปไปเรียบร้อย
ก็กล่าวคำนอบน้อมพร้อมกันสามครั้งนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สะปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวาจะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัตถะรัตตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระคุณเจ้า ผู้ทรงศีลธรรมผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอพระคุณเจ้าผู้เจริญ จงรับ ซึ่งผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกางกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ เอามุยหน่อยครับ มุยหน่อยครับ มุยหน่อยครับ เอาอย่างเงี้ยครับ เอาได้ยินคำว่าสามลูก โอเค สาธุ
ไหวนะครับ เข้าไปวางเลยนะครับ เข้ามา สาธุ สาธุ นี่คือไตรใหญ่นะครับ ไตรนี้ ไตใหญ่ ส่วนมากแล้วนะครับบางท่านอาจจะเรียกว่า ผ้ากฐินนี้ไตใหญ่จะเรียกว่ามหานะครับจริงๆแล้วไม่ใช่มหานะครับ มหาต้องระดับนะครับ วังระดับใหญ่ที่เรียกว่ามหานะครับเป็นผ้ากฐินนะครับ ถือว่าไตเอกเลยนะครับ ไตเอกหรือว่าไตใหญ่ไตหลักแต่ไม่ใช่มหานะครับ สำหรับท่านที่ถวายเรียบร้อยแล้วก็ทยอยออกมาหน้าที่เดิมที่สะดวกนะครับ นี่นะครับคือ ประสบการณ์จริงนะครับท่านผู้นำนะครับท่านที่จะเป็นผู้นำหรือว่าท่านที่มีความรู้ความสามารถนะครับเรื่องการกล่าวคำถวายได้อยากให้พี่น้องเราได้ศึกษาเรียนรู้ไว้นะครับ ไม่ต้องเอาให้เก่งนะครับเอาแค่ทำได้ก็ดีแล้วนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับได้คนละนิดละน้อยถือว่านะครับได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ถือว่า สมบูรณ์แบบนะครับการทำบุญครั้งนี้นะครับ เป็นที่น่าประทับใจดีๆอย่างยิ่งนะครับ ผ้าไตร30 ผืนหมดเกลี้ยงนะครับ โอ้สาธุเด้อผู้ใด ทุกคนทุกท่านนะครับโอ้ อนุโมทนาดีๆครับ รักษาสุขภาพร่างกายไว้เด้อพี่น้องปีหน้า จะเห็น กฐินแล้วกันครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับ5 เขตก่อนนะครับ ครับต้นเงิน ครับผมตามมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ในกองอัฐนะครับกองกฐินนั้นนะครับก็นิมนต์พระสงฆ์ท่านไปรับนะครับเราก็ไป แตะทั้งกองเลยนะครับหงายมือขึ้นประเคนท่านแล้วก็จบ ส่วนผลไม้นะครับมงคลที่ท่านนำมานี้นะครับ ก็ให้อาจารย์ท่านพิจารณาว่านะครับจะให้ เจ้าภาพหรือว่าญาติโยมหรือว่าจะให้บูชานะครับสุดแล้วแต่พระอาจารย์ท่านจะไปพิจารณาเป็นขั้นตอนไปนะครับผมไม่สามารถวิสาสะนะครับพูดต่อได้ แต่ก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าได้หยิบฉวยไปโดยพลการนะครับเพราะว่าเป็นของสงฆ์นะครับท่านนำมาถวายแล้วนะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตแล้วเราก็อยากให้พี่น้องได้หยิบฉวยไปนะครับโดยพลการ รับปัจจัยนะครับ ทางคณะกรรมการน่าจะดูแลแล้วนะครับแต่เช็คยอดแล้วหรือยังไม่รู้นะครับ ได้ครับปกตินะ ส่วนยอดนะครับเครื่องปั่นไฟนั้นนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องทราบเผื่อว่าไม่พอยังไงพี่น้องจะได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่พอครั้งนี้ก็ครั้งต่อไปนะครับรวบรวมไว้ นะครับเพราะว่าได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้แล้ว
อันนี้ยัง ไป เอาไปนับดิ